สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยววังเวียงกัน นี่ก็คือนั่งรอรถไฟอยู่ที่สถานีหลวงพระบางนะคะ จะมุ่งหน้าไปสถานีวังเวียงค่ะ ออกรถไฟออกประมาณเที่ยงครึ่งไปถึงนู่นประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ อืม ครั้งนี้ก็คือมาแบบด่วนมาก แบบกระทันหัน แบบนัดกันแบบด่วนๆเลยไม่มีการวางแผนเลยมารอบนี้ มาถึงก็มาพักผ่อนที่ห้องไม่กี่ชั่วโมง นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งประมาณบ่ายสามแล้วก็ต้องเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าไปล่องเรือกันแล้วนะคะ เพราะว่าประมาณบ่ายสามแดดจะไม่แรง นี่คือไปล่องเรือ แล้วก็ล่องเรือไปอ่ะเราก็จะมีเชือกอันนี้เขาก็จะให้นักท่องเที่ยวไปปีนเล่นนะคะไอ้กรุ๊ปทัวร์ของเขาที่เราล่องเรือเนี่ยเขาก็จะพาเราไปแวะ ส่วนข้างล่างที่เป็นลูกบอลขาวๆนั่นคือฝรั่งเขาชอบจิบเบียร์แล้วก็ล่องไอ้ลูกบอลยางเนี่ยค่ะ ไปกับสายสายน้ำเนี่ยค่ะ น้ำแม่สองแม่ซองเนี่ยค่ะ เขาก็จะล่องจิบเบียร์ไปกันเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ นี่เราก็เล่นโดดเชือกกับเขาเหมือนกัน <laughs> นานๆทีเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ไปล่องเรือต่อค่ะ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วเขาล่องบอลลูนมาพอดีเห็นบอลลูนพอดีก็ถ่ายรูปกับบอลลูนนะคะ นี่ก็คืออาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวออกจะไปดินเนอร์จิบไวน์กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ